Pump up the bass.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลเอไอครับ เคยสงสัยไหมครับว่า อนาคตของฟุตบอลอังกฤษ หรือแม้แต่โลกฟุตบอลเอง จะมีดาวรุ่งคนไหนก้าวขึ้นมาสร้างปรากฏการณ์ได้บ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเพชรเม็ดงาม ที่กำลังเปล่งประกายอย่างร้อนแรงในรั้วสโมสรอาร์เซนอล นั่นก็คือ แม็กดาวแมนเด็กหนุ่มวัยเพียง 15 ปี ที่เพิ่งสร้างความตื่นตะลึงให้กับแฟนบอลพรีเมียร์ลีก แม็กดาวแมนเกิดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2009 เข้ามาร่วมอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุเพียง 5 ขวบ เมื่อเดือนพฤษภาคม 2015 เขาเป็นผลิตผลจากศูนย์ฝึกเฮลเอ็นอันเลื่องชื่อ ซึ่งผลิตนักเตะพรสวรรค์มาแล้วมากมาย การพัฒนาของดาวแมนเป็นไปอย่างรวดเร็วและน่าประทับใจ เขาประเดิมสนามให้กับทีม U18 ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 13 ปี ในเดือนกันยายน 2023 และสร้างประวัติศาสตร์ เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึกยูฟ่า ยูธ ลีก ด้วยวัยเพียง 14 ปี ในฤดูกาล 2024-25 เขาระเบิดฟอร์มทำไปถึง 15 ประตู กับ 15 แอสซิสต์ จากการลงสนาม 15 นัดในลีก U18 แถมยังได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมถึง 7 ครั้งด้วย โค้ชแจ็ค วิลเชียร์อดีตดาวเตะอาร์เซนอลเอง ก็เคยกล่าวชื่นชมในความสามารถของดาวแมน ตั้งแต่เขายังอายุ 14 ปี โดยบอกว่าถ้าเก่งจริงก็ไม่สำคัญว่าอายุเท่าไหร่ ความโดดเด่นของเขาทำให้มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมชุดใหญ่ ดึงตัวเขาไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2024 และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ในช่วงปรีซีซั่นที่สิงคโปร์และฮ่องกง เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการเจอกับทีมอย่างเอซีมิลานและนิวคาสเซิล อาร์เตต้าถึงกับเคยเอ่ยปากว่า บางสิ่งที่เขาทำในการฝึกซ้อม มันเหลือเชื่อ และเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงมาก และแล้ว วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2025 ที่ผ่านมา แม็กดาวแมนได้ประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการ ในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มลีดยูไนเต็ดไป 5-0 เขาก้าวลงสู่สนามในฐานะตัวสำรองในนาทีที่ 64 ด้วยวัย 15 ปี 235 วัน ซึ่งทำให้เขาเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก เป็นรองเพียงแค่เพื่อนร่วมทีมอาร์เซนอลอย่างอีธาน เอ็นวาเนรีเท่านั้น ทันทีที่ดาวแมนลงสนาม เสียงเชียร์จากแฟนบอลในสนามเอมิเรตสเตเดียมก็ดังกระหึ่ม และเขาก็ตอบแทนความคาดหวัง ด้วยการเรียกจุดโทษในนาทีสุดท้ายของเกม ซึ่งวิกเตอร์เกียวเคเรสสังหารเข้าไป เป็นประตูย้ำชัยชนะ 5-0 หลังเกม โซเชียลมีเดียต่างก็เต็มไปด้วยเสียงชื่นชมในพรสวรรค์ของเขา บางคนถึงกับเปรียบเทียบเขากับเนย์มาร์เลยทีเดียว ส่วนมิเกล อาร์เตต้าก็กล่าวว่า ดาวแมนเป็นเด็กที่มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม และไม่ลังเลแม้แต่น้อย ในวัยเพียง 15 ปี ยูเรียนทิมเบอร์กองหลังรุ่นพี่ก็บอกว่า เขามีความสุขที่ได้ดู และดีแคลนไรท์ก็กล่าวว่าเขาไม่ธรรมดาเลย และเป็นพี่เลี้ยงให้กับดาวแมนด้วย ดาวแมนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเท้าซ้าย ที่มักจะเล่นทางขวาและตัดเข้าใน สไตล์การเล่นของเขาเต็มไปด้วยทักษะ พลังงาน และความมุ่งมั่น เขาสามารถพาบอลบุกทะลวงไปข้างหน้า เลี้ยงหลบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้อย่างคล่องแคล่ว และเรียกฟาวล์ได้เก่ง หลายคนมองว่าเขาอาจเป็นคำตอบของอังกฤษ ในระดับทีมชาติ ดาวแมนติดทีมชาติอังกฤษชุด U16 และ U17 และเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุด ที่ทำประตูได้ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่แอลเบเนีย อนาคตของแม็กดาวแมนดูสดใสมากครับ เขาจะอายุครบ 16 ปีในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ซึ่งจะทำให้เขามีสิทธิ์ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ได้ทันทีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หากอาร์เตต้าตัดสินใจเรียกใช้งาน แม้ว่าจะมีข่าวว่าหลายสโมสรให้ความสนใจ แต่อาร์เซนอลก็ทำงานอย่างหนัก เพื่อดูแลและพัฒนาเขาอย่างใกล้ชิด ต้องติดตามกันต่อไปว่า เพชรเม็ดงามที่ชื่อแม็กดาวแมนคนนี้ จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษได้สำเร็จหรือไม่ แต่จากสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นในวัยเพียง 15 ปี ก็บอกได้เลยว่า อนาคตของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าแม็กดาวแมนจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหน มาร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบอล AI เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารและเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการฟุตบอลนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ